สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะฮะ ก่อนอื่นบิ๊กจอร์สขอสรุปผลบอลเมื่อคืนนะครับ ที่บิ๊กจอร์สให้ไปหน้า YouTube นะครับซัสโซโลนะครับ พบฟิออเรติน่านะครับ สูงแรกหนึ่งลูกนะครับ จบที่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ยกไปนะฮะ แต่ดีใจกับคนที่ย้ำไปนะครับ ลูกแรกนาทีที่ สิบเก้า น่าจะมี ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะฮะ คู่นี้ และอีกบินหนึ่งนะครับ ที่พี่จอนให้ไปหน้า Facebook นะครับ นี่ฮะ เอเวอร์ตัน น่าเสียดายมากครับ คู่นี้ฮะ มีแต่ใบเหลืองครับ นี่ฮะ เอเวอร์ตันพบแมนซิตี้นะครับ พี่จอนให้สูงเต็ม สองจุดเจ็ดห้า ไปนะครับ สองลูกครึ่งควบสามนะครับ จบที่หนึ่งเม็ดนะฮะ โดนครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ สำหรับคนที่ติดตามบิ๊กจอนเมื่อคืนนะฮะ และสำหรับวันนี้นะครับ ขอแก้ตัวครับวันนี้บิ๊กจอร์สมีทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆหนึ่งตัวนะครับ เป็นบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับ คู่นี้ได้ยินชื่อก็ต้องเป็นบอลสกอร์สูงแน่นอนครับ นี่ฮะ เบนฟิก้าครับ อันดับสามเจ้าบ้านนะครับ พบวิกตอเรียกิมาไลครับ อันดับหกทีมเยือนนะครับ คู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งฮะ ตีหนึ่งนะครับ เรามาดูสถิติของสองทีมนี้กันนะครับ นี่ครับนัดล่าสุดที่เจอกันมานะครับ ยี่สิบแปด เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เสมอ สามสาม ครับ นี่วิกตอเรียเป็นเจ้าบ้านนะครับ นัดที่แล้วนะฮะ ส่วนวันนี้นะครับ เบนฟิก้าเจ้าบ้านนะครับ เรามาดูเจ้าบ้านก่อนแล้วกันครับ สิบ นัดหลังสุดของเขานะครับ ชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สอง ครับ สังเกตดูนะครับ สูงแรกของเขานั้นมีทั้งหมด เก้า เกมครับ มีเกมเดียวที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับสังเกตดูเป็นบอลค่อนข้างที่จะเป็นบอลสกอร์สูงด้วยครับ สูงเต็มก็นี่ครับ มีทั้งหมด หก เกมเลยนะฮะ เบนฟิก้า แล้วเรามาดูทีมเยือนนะครับ วิกตอเรียกิมาไลนะฮะ นี่ฮะ สิบ นัดหลังสุดของเขานะครับ มีชนะทั้งหมด สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า นะฮะ เขามีสูงแรกทั้งหมด แปด เกม มี สอง เกมที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นบอลสกอร์สูงเช่นเดียวกันครับ นี่ครับ วิกตอเรียกิมาไลนะฮะแล้วมาเจอกันนะ บิ๊กจอร์สคิดว่าน่าจะออกสกอร์สูงแน่นอนนะครับ ฟันธงครับ แต่คู่นี้สูงแรกราคาน้ำจะแข็งไปหน่อยนะฮะ รอสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ กดสูงแรกในราคาหนึ่งลูกนะครับ บิ๊กจอร์สคิดว่าครึ่งแรกมีหนึ่งเม็ดแน่นอนครับ ฟันธงฮะ และรอบอลเตะ ห้าถึงสิบ นาที ถ้ามีราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ย้ำไปเลยนะครับ ครึ่งครบลูกนี่ ย้ำไปเลยฮะ ครึ่งแรกน่าจะมีหนึ่งเม็ดแน่นอนนะครับ และพี่จอร์จขอแนะนำกลุ่มนะครับ กลุ่มที่กดบอลสดให้ทีเด็ดบอลไม่ว่าจะเป็นเซียน บางมีนเหมยลี่เจดาวพี่เป็ดปังเงียบนะครับ หลายคนนะครับ ให้ทีเด็ดกันนะครับ นี่ฮะ กลุ่มนี้ครับ แอดไลน์มาครับไลน์บิ๊กจอร์จอยู่ท้ายคลิปนะครับ J O S S underscore แปดสิบแปด นะครับไลน์ส่วนตัวบิ๊กจอร์จนะฮะแอดไลน์มาเลยครับ นี่กลุ่มนี้มีทีเด็ดให้ตลอดนะครับ จะมีให้ช่วง บ่ายๆถึงเย็นนะครับ นี่ฮะ เพราะตอนเช้ายังไม่ตื่นกันนะฮะ นี่พี่เป็ดนะครับ เมื่อวานนี้ เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจเข้ากลุ่ม วี พี กลุ่มนี้นะ แอดไลน์มาได้เลยครับไลน์บิ๊กจอร์จอยู่ท้ายคลิปนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ J O S S underscore แปดสิบแปด นะครับไลน์ส่วนตัว บิ๊กจอร์จนะครับ และสำหรับวันนี้บิ๊กจอร์จต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บิ๊กจอร์จด้วยนะฮะ สวัสดีครับ